สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาพบพอกันกับบ่าวกล้องอีกครั้งหนึ่งครับโคกหนองนาพิณแคนฟาร์มนะครับ พาพี่น้องมาเบิง หญ้างามๆพี่น้อง ที่เคยได้เฮ็ดคลิปไปเนาะพาพี่น้องมาให้เบิงเฮ็ดคลิปไป อ่าพามาเบิงข้อแตกต่างของหญ้าประมาณสามประเภทพี่น้องอยู่ในแปลงเดียวกัน ของญาติพี่น้องนี่แหละครับ เพิ่นปลูกได้งามมีความเอาใจใส่ในการปลูกและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพิ่นมีเวลาเนาะพี่น้องเพิ่นมีเวลา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งแต่ละประเภทกันเลยครับก่อนจะไปรับชม จะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยพี่น้องเด้อ ประเภทแรกครับพี่น้อง ที่เคยได้สอบถามพี่น้องไปว่าเป็นหญ้าประเภทอะไรเนาะ พี่น้องหลายท่านกะ ให้คำตอบมาและละก็เลยคงจะเหมือนกันล่ะครับ เป็นเนเปียท้ายเขื่อนหรือว่าเนเปียซุปเปอร์ลิตบ่ ที่ หลายๆท่านที่ฮู้จักนะครับ เพิ่นได้ท่อนพันธุ์มาจาก ญาติพี่น้องเพิ่นทั้ง บ้านดอนกลอย เอามาสังเกตเบิ่งพี่น้อง เป็นหญ้าที่ มีคุณสมบัติ ค่อนข้างที่จะอ่อนครับอ่อน แตกทรงปุ่มได้เร็วมากเลยนะครับ แตกทรงปุ่มแตกกอได้เร็ว มีลำต้นที่สูง กะบ่แปลกใจหรอกที่เขาว่าเป็นเนเปีย เป็นเนเปียท้ายเขื่อนเนเปีย อ่าซุปเปอร์ลิตนะครับแม่นอันเดียวกันบ่ล่ะ <laughs> ว่าได้สืบข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อ ขันห้า ขันห้าข้อมูลตรงกันก็จังมาเว้าสู่กันฟังแหน่ ท้ายเขื่อนกับซุปเปอร์ลิตเขาก็ว่าอันเดียวกันแหละนะครับ นี่ครับ ตัวที่มันสูงสุดนี่ตัวหนาๆนี่พี่น้อง เบากล่องก็ร้อยหกสิบน่าจะร้อยหกสิบกว่า เพิ่นปลูกระยะการปลูก อยู่ที่ ประมาณฟุตหนึ่งครับฟุตหนึ่ง สามสี่แถว โอ้ได้การเลยครับพี่น้องงัวสองตัวได้กินบ่เบิด เป็นนาที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ อ่าเป็นหญ้าที่ปลูกในพื้นที่บ่หลายนะครับบ่หลาย ไร่หนึ่งแล้วว่าสองสามงานนี่ นี่ครับ เดี๋ยวสั่งเพิ่นไว้อยู่ครับสั่งเพิ่นไว้อยู่ สั่งเพิ่นนั่นท่อนพันธุ์ไว้อยู่เพิ่นบอกว่า คันพร้อมก็จังจะบอกอีกเทื่อนึง แต่ว่าก็ขอเพิ่นไว้ว่าเออขอไปขยายพันธุ์นำแน่ นี่ครับชนิดแรกครับ เนเปีย ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิต โอ้นะครับใบอ่อนครับใบ ใบอ่อนลักษณะนี่ใบอ่อน ใบอ่อนดี เมื่อเปรียบเทียบกับประเภทอื่นแล้วนี่ครับ หญ้างัวนี่ บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ครับเป็นแบบนี้ งัวก็กินได้โดยที่บ่ใส่เครื่องบด เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งประเภทที่สองกันครับนี่ประเภทที่สองครับ ตัวนี้ หลายๆพื้นที่หลายๆ แปลงก็ปลูกกันอยู่เด้เนาะ เป็นกินนี่นะครับกินนี่ กินนี่หญ้ากินนี่นี่คือ คันถูกน้ำนี่จะ เกิดอยู่ตลอดนะครับคันมีน้ำคือเลี้ยงมันไว้นี่ เพิ่นจะบ่ตายครับเป็นหญ้าที่มีความทน ทนแล้งนะครับทนแล้งอีหลี ปลูกในระยะ ก็ประมาณ ห้าสิบเซนบ่ถึงฟุตดอกพี่น้อง ยี่สิบสามสิบเซนต่อกอ เบิ่งอรรถครับนี่ความงาม ความงามของ กินนี่แต่ว่าเพิ่นตัดไปในรอบนึงแล้วตัดไปในรอบนึงแล้ว ก็มาสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องว่า หญ้าในฤดูแล้งนี่ เพิ่นจะรับแสงแดดเต็มที่นี่เขียวนะครับเขียว ชอุ่มเลยสวยงาม งัวสองตัวกินบ่หมดขายได้พร้อมในพื้นที่ที่ สามารถบริหารจัดการได้ ตัวนี้ก็ปลูกไว้บ่าวกองซื้อเมล็ดพันธุ์มา หกร้อยบาทปลูกไว้ถึงหัวหน้า บ่มีน้ำก็เรียบร้อยแต่ว่าฝนมา ก็จังรอเบิ่งครับว่าจะเกิดบ่เนาะพี่น้อง นี่ ใบก็รู้สึกว่าจะโอเคครับโอเคนี่ใบ บ่ถึงกับว่าแข็งแห้ง เกี่ยวให้งัวนี่ได้สบาย กะมีแปลงหญ้านี่นาแรงกันโอ้ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะอุ่นใจดีนะครับ นี่ประเภทที่สองกินนี่สีม่วงนะครับกินนี่สีม่วง แต่ว่าบ่แม่นสีม่วงแต่ว่ากินนี่เป็นกินนี่ สังเกตเบิ่งก้านใบบ่เป็นสีม่วง อีกประเภทหนึ่งที่น่า ปลูกนะครับแต่มีพื้นที่หลายเนาะเบิ่งแน่พี่น้องมันซ่อนเพิ่นไปเฮาไปเบิ่งประเภทที่สามกันครับมาเบิ่งประเภทที่สามที่ เพิ่นแบ่งปันให้บ่าวไปปลูก หวานอิสราเอลนะครับ การปลูกที่ถูก ถูกทฤษฎีของเพิ่นนั่นแหละงามครับเอามา ขยาย พันธุ์ออกคือกับตะไคร่นะพี่น้องคือกับต้นตะไคร่ แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็ การดูแลคือ อ่าให้ ยูเรีย หว่านยูเรียรอบๆให้เพิ่น ได้เขียวนะครับแต่ว่าสังเกตเบิ่งพี่น้อง อ่าหวานอิสราเอลนี่จะมีลำต้นที่แข็งกว่า สองประเภทที่ผ่านมา เนี่ยครับ กอใหญ่เด้แต่ว่าขาดน้ำบ่ได้คือกันครับ อ่าเป็นหญ้าที่ต้องการน้ำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงหน้าแล้งนี่โอ้สังเกตเบิ่ง เกี่ยวขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวนี่พุ่งจดๆเลย แต่ว่า ลำต้นทรงใบนี่แข็งครับนี่ แข็ง ใบแข็งแข็งกว่าสองประเภทนี่ แต่ว่าอันเนี้ยอันงัวคือสิมักเนาะกิน หวานคือสิหวานจ่วยๆเพราะว่ามันเป็นหญ้าหวาน <laughs> นี่ครับหญ้าประเภทที่สาม ระยะการปลูกก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับฟุตหนึ่ง พื้นที่บ่หลายหรอกครับพี่น้องพื้นที่บ่หลายแต่ว่า สามารถบริหารจัดการหญ้าได้สามประเภทอยู่ในแปลง ประมาณสองงาน นี่เพิ่นปลูกใหม่นี่ตัวนี้เพิ่นเอามาปลูกใหม่นี่ ก็เริ่ม นะครับเริ่มแตกเริ่มทยอยแตกขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว โอ้อ่อนซ้อนเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ ใส่ท่อนพันธุ์ปลูก เอาบ่ได้เน็บแบบคือจัง บ่ได้เอาเน็บแบบคือเอาต้นมาเน็บคือต้นคาปลูกคาปลูก อันนี้เด้พี่น้องนี่คือเอาต้นมาเน็บ แต่ว่าตัวนี้คือสับท่อนพันธุ์มานี่ ตัวนี้คือสับท่อนพันธุ์มา สับท่อนพันธุ์มาปลูกพี่น้อง นี่ครับประเภทที่สามประเภทสุดท้ายที่อยู่ในแปลงเดียวโอ้งามเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องให้จังไดกะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาจะปลูกประเภทใด ถ้าของบ่าวก่อนก็มีในใจแล้วล่ะคือแล้วคือแล้วพี่น้อง เอาเช้านี้กะ นำสาระเรื่องแปลงหญ้าสำหรับผู้เลี้ยงงัว ผู้มีสัตว์เลี้ยงมาฝากนะครับเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่เข้ามารับชมอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปสวนก่อนครับพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับเจ้าของบัญชีมา